แล้วก็ใส่จานเลยนะครับ นี่ทุกคน ผัดเห็ดฟางใส่ปลากระป๋องนะทุกคน บอกเลยเมนูนี้อร่อย อร่อยมากๆเลย ลองมาแบบทำดูนะ ทำง่ายๆนะทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะทำเมนูผัดเห็ดฟางใส่ปลากระป๋องนะทุกคน
ว้าว
เมนูนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ ลองกันไปทำดูนะครับ นี่เห็ดฟางสวยๆ ดอกสวยๆเลย แล้วก็มาใส่ปลากระป๋องนะครับผม เมนูนี้ง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆ ไม่ต้องพูดถึง ขั้นตอนแรกเราผ่าเห็ดฟางกันก่อนนะทุกคน เมนูนี้อร่อย ลองกันมาทำดูนะครับ ก็ได้เห็ดฟางมาแล้วก็เราก็ผ่านะทุกคน ผ่าสี่เลยนะ ผ่าสี่เลยมันจะได้สุกง่ายๆนะทุกคน นี่ ฟางพร้อม ปลากระป๋องก็พร้อม ปลากระป๋องสามแม่ครัวอร่อย แล้วก็จะผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะทุกคน แล้วก็เราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมนะครับ วัตถุดิบพร้อมหมดแล้ว เราก็ไปผัดกันนะทุกคน ไปกัน มาทุกคน ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะทุกคน ใส่เห็ดฟางใส่เลยนะ ผัดเห็ดฟางให้สุกก่อนนะ แล้วค่อยเอาปลากระป๋องใส่ก่อน ใส่น้ำเล็กน้อยนะครับ พอเห็ดฟางสุกแล้วเราใส่เครื่องปรุงนะทุกคน ใส่น้ำมันหอย 1 ช้อนนะ ซอสฝาเขียวหน่อยนะทุกคน รสดีประมาณ 1 ช้อนชานะครับ ผงปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคน ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะ ผงปรุงรสนี่ก็ได้ ใส่แค่นี้พอ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะทุกคน น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะนะ เครื่องปรุงเข้ากันแล้ว เราก็ใส่ปลากระป๋องนะทุกคน ใส่ปลากระป๋องแล้วก็ใส่ต้นหอมนะ ก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนะ อย่างที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟนะทุกคน แล้วก็ใส่จานเลยนะครับ เป็นอันที่เรียบร้อย ผัดเห็ดฟางใส่ปลากระป๋อง นี่ทุกคน ผัดเห็ดฟางใส่ปลากระป๋องนะทุกคน บอกเลยเมนูนี้อร่อย อร่อยมากๆเลย ลองมาแบบทำดูนะ ทำง่ายๆนะทุกคน นี่น่ากินมากๆใช่ไหมล่ะ นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้ครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะทุกคน แล้วลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย